บ้าน
อ๋อเป็นทุเรียนพื้นบ้านขายกิโลเท่าไหร่
สามสิบห้า
ลองดูสิ เราเวทไม่เอา
โอเคเนื้อได้อยู่
ได้ไหม บรรยากาศ เหมือนวิวจะดีนะคะ
ดินดินก็ดีอยู่เนี่ยเนี่ยดูดูดิ
ดินดินนี่น่าปลูกทุเรียนมากเลย
อืม
ดินสวยดินสวยขึ้นเขาลงเขาครับ
อ๋อวิวดีอยู่ตรงนี้
เออถ้าขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้สามกิโลก็ไม่ธรรมดานะ
ครับเขาขายอยู่สามสิบเองไงตลาด
อันนี้เป็นทุเรียน
นี่ข้างหลังรถยังมีอยู่
ทางเข้าตาดคู่ อันนี้ทุเรียนพื้นบ้านไหมคะ
เรียนประมาณ
อ๋อเป็นทุเรียนพื้นบ้านขายกิโลเท่าไหร่
สามสิบห้า
สามสิบห้า
สามสิบห้า อันนี้เขาขายกิโลละสามสิบห้าสามสิบห้าก็คือสามหมื่นห้าพันกีบนะคะ
อืมหอมเลย อืม
สามหมื่นห้าพันกีบ ลองสั่งเลยที่เลยนะ
ก็ขายอยู่สามสิบนะสามสิบได้ไหมนะ อ๋อ ได้อยู่นะ อ่า
อ่า
สามสิบตอนนี้ลูกก็
ตัวนี้บ่เอาวะ
ตัวไหนอร่อย
คือกันตัวนี้กับตัวนี้
มีมีดมีมีดงัดไหม
กบ มีดงัด
สามสามสองสามสองหก
อันนี้สองกิโลสามขีด
กิโลสาม
จักกีบ
สามสามเก้า
หกสิบเก้า
หกสิบเก้า
อ๋อหกสิบเก้าอ่าอันนี้หกสิบเก้าก็คือหกหมื่นเก้าพันกีบนะคะ ลองดูสิ เราเวทไม่เอาหลุกเรื่องอะ
อืมหลงนี้มันทุกหลงโน่นมันแกล้งนิดนึง
เหรออืม อืม อ๋อนั่นน่ะมันเบะนี่เลยนะ
อืม โอเคเนื้อได้อยู่
ได้ไหม
ได้
ได้ก่อยเบตะ
กินเลย
กินเลยเหรอใส่แล้วยังมีตุ้งเหรอ
จะกินเลย
โอ้จะจบยัง จบยังบ้านอัน
ไม่เป็นไร
ตกพิมพ์เลยตกพิมพ์เลยเด้อติมเลยเด้อ
เจมกินไหม
อ่า
อืม
กินนี้เลยเหรอ
เออ
ให้เจมลงมาก่อน
เราไปกินน้ำต๊อก
ไปกินน้ำต๊อกไหม น้ำต๊อกแม่ก็ไม่เอาข้าวไปมั้ง ตีร้านก็
ไปตัดกู้ก็ให้กินได้ไหม
เคยไปตัดคู่ไหม
อืมสวยอยู่อืม
ตัดคู่
อันนี้เด้อ
เออ
ไปสบายนี่เด้อตัดดู
โอ้พอได้อยู่โอ้ใช้ได้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้ได้ใช้ได้
นี่ครับทุเรียนที่ประเทศลาวนะคะเป็นทุเรียนพื้นบ้านอ่าตัวนี้ราคาอยู่ที่สามหมื่นกีบนะคะต่อกิโลอันนี้ก็คือตกสองกิโลกว่าๆสองกิโลสามก็อยู่ที่หกหมื่นเก้าพันกีบนะคะอร่อยอร่อยอร่อยไหม
อืม อืมอร่อยอร่อย
ตัวนี้
พระเวทอร่อยไหม
กบอันเดียวกันตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
อร่อยไหม
กบเดียวกัน
ต้นเดียวกัน
แม่น
ชิมก่อนนะคะว่าอร่อยไหม
อร่อย
อืม
ทุเรียนไหม ทุเรียนไหม
อืม อร่อยก็อร่อย
ตอนนั้นกันที่ทงเลยไป กันเลยที่ทง
อันนี้นะคะ อ่าซื้อทุเรียนที่ทางไปตัดคู่นะคะสามลูกกินอร่อยอยู่ค่ะนี้ทุเรียนเขาหล่นเลยเนาะ อ่าสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันกีบค่ะนี่เนื้อ เนื้อแจ่มๆเลยค่ะถ้าเกิดผ่านมาแถวนี้ก็แวะซื้อกันได้นะคะ